ทุกอย่างที่เราได้ได้รับเนี่ยเป็นเครื่องฝึกฝนตนเอง จะมีคำพูดที่ผมพูดบ่อยๆว่า ถ้าเราคิดว่าเรามาฝึกตน ถ้าเราคิดว่าเรามาเพื่อศึกษา เราก็จะได้สิ่งเหล่านั้น เป็นเครื่องพัฒนา อย่างเรามาเรียนก็ดีเรามาปฏิบัติก็ดีถ้ามันเกิดอะไรขึ้นนี่ถือว่าเป็นกรณีศึกษา อย่างเรามาเราแบบ มาทุกข์มาลำบากมาอยู่ในป่าในเขา อะไรทุกอย่างเป็นครูของเราเป็นอาจารย์ของเรา ที่ผมพูดบ่อยๆว่าครูเนี่ยมีอยู่สามอย่างที่สำคัญ ครูอย่างแรกคือครูอาจารย์ที่สอนที่แนะนำ อันนี้เป็นความโชคดีนะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่รู้ทั้งหมด บางอย่างเราไม่ได้เรียน บางอย่างเรายังไม่ได้ทดสอบ แต่ว่ามีคนเรียนมาก่อนทดสอบมาก่อน อย่างพระพุทธเจ้าท่านได้บรรลุธรรม ท่านได้ตรัสรู้ธรรมเพราะท่านได้ปฏิบัติมาสร้างบารมีมาจนตรัสรู้ธรรมว่า ทุกข์นี่คืออะไรทำไมถึงทุกข์ แล้วเราก็ดับทุกข์ได้ แล้วก็มีวิธีที่จะให้เราดับทุกข์คืออริยมรรค พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจปฏิบัติในอริยมรรคจนได้รับผล คือความพ้นทุกข์ อันนี้เป็นอะไรที่โชคดีมากเลยนะ เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทดสอบได้ทดลองจนสามารถบรรลุธรรมตรัสรู้ธรรมก็เอามาบอกเราไป เอามาสอนเอามาแนะนำ ผ่านครูบาอาจารย์ผ่านยุคผ่านสมัยจนมาถึงพวกเราเนี่ย เมื่อเราได้รู้แล้วว่าการปฏิบัติที่ทำให้เกิดความเจริญทำอย่างไร อันนี้ให้เราได้มองเห็นความจริง รู้จัก รู้จริงรู้แจ้ง